สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูเพ็ญศิริในวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ เด็กๆทราบไหมคะว่าสัตว์ประจำชาติอาเซียน คือสัตว์อะไรบ้างนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูประเทศอาเซียนกันก่อนค่ะ มีทั้งหมด 10 ประเทศนะคะ ประเทศแรกค่ะ ประเทศไทย ประเทศลาว ประเทศเวียดนาม ประเทศกัมพูชา ประเทศเมียนมา ประเทศฟิลิปปินส์ ประเทศมาเลเซีย ประเทศสิงคโปร์ ประเทศอินโดนีเซีย และประเทศสุดท้ายคือบรูไนนะคะ ต่อไปเรามาดูสัตว์ประจำชาติแรกเลยค่ะ ประเทศไทยค่ะ คือช้างนะคะ ช้างเป็นสัตว์ประจำคู่บ้านคู่เมืองของประเทศไทย ซึ่งมีความผูกพันมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะคะ และวันที่ 13 มีนาคมของทุกปี ถือเป็นวันอนุรักษ์ช้างไทยค่ะ ฝ่ายประเทศลาวก็เป็นช้างนะคะ หรือได้เรียกขานยานามว่าเมืองล้านช้างและมีการจัดงานประจำทุกปีค่ะ ต่อไปนะคะ ประเทศเวียดนาม สัตว์ประจำชาติก็คือกระบือหรือควาย จะพบทางตอนใต้ของประเทศเวียดนามค่ะ ต่อไปนะคะ กัมพูชา สัตว์ประจำชาติคือกรูปีหรือโคไพรนะคะ เป็นสัตว์จำพวกกระทิงและวัวป่าค่ะ ต่อไปนะคะ ประเทศเมียนมาหรือประเทศพม่านั่นเองนะคะ สัตว์ประจำชาติคือเสือโคร่งนะคะ เป็นลักษณะบ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ของประเทศค่ะ ต่อไปค่ะ ประเทศฟิลิปปินส์ สัตว์ประจำชาติก็คือ กระบือหรือควาย ถ้าภาษาตากาล็อกเขาเรียกว่าคาราบาวนะคะ เป็นสัตว์ที่ใช้แรงงานในไร่นา หรือใช้ลากซุงออกจากป่านั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ ประเทศมาเลเซีย สัตว์ประจำชาติก็คือเสือโคร่งมาลายูค่ะ แสดงถึงประเทศนั้นมีพละกำลังและความกล้าหาญ ต่อไปนะคะ ประเทศสิงคโปร์ สัตว์ประจำชาติก็คือสิงโต ถือเป็นเมืองแห่งสิงโตนะคะ ต่อไปค่ะ ประเทศอินโดนีเซียนะคะ สัตว์ประจำชาติก็คือมังกรโคโมโดนะคะ เป็นสัตว์จำพวกกิ้งก่า แต่ตอนนี้ใกล้จะสูญพันธุ์แล้วค่ะ เพราะมันอยู่บนเกาะภูเขาไฟกลางทะเล ประเทศสุดท้ายนะคะ ประเทศบรูไนบางข้อมูลบอกว่าไม่มีสัตว์ประจำชาติแต่ที่จริงแล้วมีนะคะคือเสือโคร่งค่ะ เป็นสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนมและเป็นสัตว์ประเภทกินเนื้อสัตว์นะคะ ต่อไปค่ะ เรามาเล่นเกมกันดีกว่า โดยครูจะให้เรียนเขียนลงไปในสมุดวิทยาศาสตร์จำนวน 10 ข้อ โดยคุณครูจะอ่าน คำถามอย่างต่ำ2รอบ แล้วเด็กๆก็เขียนคำตอบลงไปเลยนะคะ เรามาดูคำถามแรกกันเลยค่ะ สัตว์ประจำชาติไทย เด็กๆเขียนคำตอบลงไปเลยนะคะ ข้อ 2 สัตว์ประจำชาติเวียดนาม สัตว์ประจำชาติเวียดนาม ข้อ 3 สัตว์ประจำชาติกัมพูชา สัตว์ประจำชาติกัมพูชา ข้อ 4 สัตว์ประจำชาติลาว สัตว์ประจำชาติลาว ข้อ 5 สัตว์ประจำชาติฟิลิปปินส์ สัตว์ประจำชาติฟิลิปปินส์ ข้อ 6 สัตว์ประจำชาติมาเลเซีย สัตว์ประจำชาติมาเลเซีย ข้อ 7 สัตว์ประจำชาติสิงคโปร์ สัตว์ประจำชาติสิงคโปร์ ข้อ 8 สัตว์ประจำชาติอินโดนีเซีย สัตว์ประจำชาติอินโดนีเซีย ข้อ 9 สัตว์ประจำชาติเมียนมาหรือพม่า สัตว์ประจำชาติเมียนมาหรือพม่า ข้อ 10 ข้อสุดท้าย สัตว์ประจำชาติบรูไน นะคะ เด็กๆเขียนคำตอบลงไปเสร็จแล้วนะคะ หวังว่าเด็กๆคงตอบถูกนะคะสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ค่ะ เจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ